บ่ให้
บ่ให้กูก็สิเอาเว้ย อื้อ
โอ้ตัวเฮ็ดอีหยังนี่น่ะ
อื้อ มา
โอ้
มา
เอาไอ้เคยอย่าเฮ็ด
เอามาเอามาเอามา
เอา
เอามา
เอา
เอามาได้เวลาแล้วใกล้สิค่ำแล้วนะนี่นะทำไมน้องยังบ่มาอีกเอ้ยพอให้ไปเตรียมของว่าซั่น อิหยังอ่ะ
ของไปใส่เขียดหันตัว
ปาด มึงก็เอามา
เอาเต็มนี่ก็พอละบ่ต้องเอาหลายเด้อ
ฮะ
เอาเต็มนี่ก็พอแล้วบ่ต้องเอาหลาย
เฮ้ยมันจะพอกินหรือ
อุ้ยดีใส่ทางเครื่องนี้อีกพอดี
เสียงเทืองอีก
เออ
โอ้หน้ามันเขียดหลายดิ
เตรียมเครื่องไว้เด้ตรงในเลงมาฟ้าวบ่ทันเด้
บ่
น้ำเด้
ฮะน้ำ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 เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
น้ำมาแล้ววะ จะได้ห่อข้าวไปพร้อม
ไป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 
เดี๋ยวโคมเจ้าดิสนา
เอาควมกูเอามันพังไหม
โอ้ ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้
ผู้ใดมีควมบ่เนี่ย
อีแสงอยู่หัวบันนอนมันมี
โอ้บ่
เออไปถามมันนะมันแม่
เออเอาสั่นมึงเอาของลงไปทาอยู่หน้าด้า
เออเออ
เอาถุงลงไปน้ำเนี่ย
อย่าลืมน้ำห่อข้าวมาพร้อมเด้อ
เอาถุงลงไปได้เด้อเทื่อมันบ่พอใส่ เขียด โอ้ยมึงมาเบิ่งหน้ากูอีกอยู่น้ำมีแสงเตะเออเออ
อย่าลืมเด้อเออเออ
นอนพอดีตัวนี้แสง แสงแสง
หืม อิหยังไงเคย
ไม่อายขอโคมเนี่ย
อุ้ยเจ้าคือมาถามจริงสิแต่ละมื้อแต่ละเวนบ่คิดหยังวะคิดแต่แนวเดียวนี่หวะ
โอ้ตกแรงมากกูก็สิไปหาได้อยู่ได้กินตัวมาขอโคมเนี่ย
มันบ่ได้ เขาเป็นน้องเมียเจ้าได้โอ้ไทบ้านไทเมืองฮู้ก็อายเขาตัว
มึงสิให้หรือบ่ให้ ฮะขอโคมเนี่ยมึงสิให้หรือบ่ให้
บ่ให้จังใดก็บ่ให้อู้เจ้านี่จังไรคักเนาะสมพ่อไทบ้านเขาซาเนาะอู้
บ่ให้อันบ่
บ่ให้
บ่ให้กูก็สิเอาเว้ย อื้อ
โอ้ตัวเฮ็ดอีหยังนี่น่ะ
อื้อ มา
โอ้
มา
เอาไอ้เคยอย่าเฮ็ด
เอามาเอามาเอามา
เอา
เอามาเอามา
เอา เอา
หามึงกูสิไปไต่เขียด โอ้ยภาษาโคมซื้อมันก็สิแพงวะ กูดิตัวเงินกูดิตัวซื้อ
เอาเอาโคมนี่หว่ะ
ก็โคมนี่ตัวว่าโคมหยังซั่น
เอาว่าขอโคมแน่เนาะ
ก็โคมตัวนี้
เอา
บ้านมึงเอิ้นหยังซั่น
ไฟสาย
ไฟสายก็ได้เป็นด้ามจับจังซี่อันนี้โคมนี่เขาใส่หัวไปไต่เขียด ของกูมันพังซะดิเดี๋ยวนี้ มึงสิกินบ่สแต็กบ่เขียด
ก็ ก็บ่เว้าละเอียดเนาะ
เอ้า กูก็เว้าละเอียดแล้วกูขอโคมแหน่
ขอโคมแน่ขอโคมแน่
เอ้าก็อีหน่อยมันว่ามึงมีมีมีโคมมึงซื้อโคมมาใหม่กูก็เลยมาขอมึงหั่นตัว
เออมันถึกแล้วแหละ
เฮ้ยคันเอ้ยมึงมีกูก็ไปขอโคมเอ้ยมึงพูดแล้วเนาะสิมาขอมึงหยัง โอ้ยอีประสาทเอ้ยคิดหลายไปนึ่งเขาแม่
ขอโคมแน่เขาก็คิดว่าสิโคมเฮาซะดอก
อีบ้าโอ้ย
เฮ้ย
อีคิดลึก
ตกใจหมด
บ้าเป็นบ่ไปนึ่งเขากูสิไปไต่เขียดกับอีน้อยเร็ว
เออจังไงไปนึงไปไปไปยังนอน
โอ้ยอีนี่ก็ได้
โอ้ย
คนกูได้บุกเอาหามึงเอ้ยว่าแต่กูคิดลึกมึงน่ะแฮงคิดลึกก็กูอีหามึง ลึกก็กูปานน้ำทะเลพุ่นกูแฮงน้ำสางนึงโอ้ยกูตกลง
โอ้ เอ๊ะ
โอ้ย อีเสียเส้น
โอ้ยตกใจหมด คิดว่าสิมาโคมเฮาซะดอกจึงได้ผัวกันยังบ่ได้ โอ้ยเคยนี่ก็ได้ นอนต่อ